นะคะวันนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงาน
อ่ะอันนี้เนี่ยเป็นไงกับลุคในวันนี้เป็นไงบ้างเนเน่
ค่ะก็มางานครบรอบ 30 ปีของ NARS ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
พร้อมกับเปิดตัวลิปสติกใหม่ด้วย Explicit ค่ะ
สีที่เราใช้อยู่เป็นยังไงคะ
เป็นสี Unauthorized ค่ะ เป็น Classic Red ที่ทุกคนน่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ตัวนี้เป็นเนื้อซาตินค่ะ ก็ชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ไม่ matte มากจนเกินไป
เป็นเรที่ฉ่ำมาก
มันถือเป็น item ที่ผู้หญิงจะต้องมีติดตัว
ใช่เพราะได้รู้สึกว่าผู้หญิงมาพร้อมกับความมั่นใจเนาะหรือว่าเพศไหนก็ตาม สีแดงเพิ่มความมั่นใจให้เรามากแน่นอนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วย
เวลาออกจากบ้านสิ่งที่จะต้องมีอย่างหนึ่งบนหน้าถ้าสมมติไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ลิปสติกค่ะ ใช่หน้าไม่แต่งแต่ลิปสติกจะอยู่รอดทุกสถานการณ์ ใช่
เราเป็นคนที่ชอบสีแดงมาตั้งแต่พื้นฐานดั้งเดิมเลยหรือเปล่าเนเน่
ชอบค่ะจริงๆแล้วชอบเสื้อผ้าด้วยที่มันมีสีแดงใช่แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใส่อะไรอย่างงี้กับพวกของที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เป็นสีนำโชคเหรอหรือเป็นสี
คะ
สีน้ำ
นำโชคเหรอสีแดง
สีนำโชคไหมแม่รู้สึกว่าสีแดงมันให้ energy ที่ดีอะค่ะมันให้ energy แบบว่าโอเคพร้อมลุยพร้อมเจอทุกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่สีแดงเป็นสีที่มั่นใจเวลาใส่ไปทำงานแต่งหน้าทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เธอคิดอะไรไม่ออกสีแดงก็คือโลดทุกลุค
ใช่ ค่ะ
ฝากหน่อยครับ
ฝากหน่อยสำหรับสาว
ฝากสาวๆสำหรับลิปสติกมันมีความสำคัญมาก
สาว
ได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ NARS นะคะ Explicit Lipstick นะคะซึ่งออกมาทั้งหมด 28 เฉดสีเลยทีเดียวทุกคนก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าเราก็คงมีหลายบทบาทในการทำงานเนาะเราไปทำงานด้วยแล้วก็เจอเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยสามารถมาเลือกสีที่เหมาะกับทุกคนได้นะคะ
เอาเพลง อ่าล่าสุดเพลงล่าสุด
อันนี้นี่วันนี้ล่าสุดปล่อยซิงเกิลแล้ว
ค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้เนเน่
ซิงเกิลไหนหนูปล่อยหลายอันมากเลยอะ
เอ้าแล้ววันนี้เธอเพิ่งปล่อยเพลงมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่วันนี้ปล่อยเพลงใหม่ด้วย
เออเนเน่
เน่
ใช่หมายถึงว่าหนูปล่อยหลายเพลงมากใช่
อันนี้บางอะไรเพลงชื่อบังเอิญ
เพลงที่ปล่อยวันนี้
ค่ะก็เพลงที่ปล่อยวันนี้ชื่อเพลงบังเอิญ Loving You ค่ะก็เป็นเพลงที่นำมาแปลเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
อ่า
ซึ่งหนูก็ดีมากเลยที่โซนี่เขาได้ลิขสิทธิ์มาจริงๆมันเป็นเพลงจีนมาก่อนค่ะภาษาจีนแล้วก็ประกอบซีรีส์ของจีนค่ะใช่แล้วก็ได้รับเกียรติมาร้องภาษาไทย
ยากไหมเนเน่พอมันต้องแปลงจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทย
จีนก็มาเป็นไทย
แม่คิดว่ายากตรงที่เพลงมีความหวานมาก มีความเหมือนแบบว่า เพิ่งเริ่มชอบใครสักคนหนึ่งเราก็เลยต้องแบบนึกหวนไปเราตอนในณวัย15 16 อะไร
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้ feeling นั้นในการร้องเพลง <laughs> ใช่
เออ
ใช่เพลงมันจะมีความแบบว่าใสๆมากอะไรอย่างงี้ใช่
แต่ก็แบบเป็นเพลงที่แบบ
นี่
ชอบนะสำหรับเรา
หนูชอบนะหนูรู้สึกว่ากระแสค่อนข้างดีทุกคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าชอบเออคนไทยชอบเพลงอะไรอย่างงี้เนาะแบบฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บเอาไว้เป็นในอนาคตเผื่อจะทำออกมาอีกอะไรเงี้ยเพราะทุกคนชอบ
ที่บอกว่ายากเพราะว่าตอนนี้เราแซบใช่ไหมล่ะ
เอ้ย
<laughs> ไม่หวานเหมือนแต่ก่อน
เราก็ได้หลายสถานการณ์หลายลุคอะไรอย่างงี้วันนี้เราก็แบบมั่นใจ
อ๋อ
เออวันไหนเราอยากใสๆก็บังเอิญ loving you
<laughs> เออ
วันนี้คือเป็นเน่สายแซ่บ
เน้นสายแซบนะ
เออได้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 วันนี้ต้องได้
เออ
ค่ะ
อ่ะถามเรื่อง
ไออีกเรื่องหนึ่ง
คือเหมือนตอนนี้มี
ล่าสุดจะซื้อเค้กเนเน่มีแต่โจรขายค่ะตอนนี้
เจอมิจฉาชีพ
จริงเหรอ
เออจริง
โอ้เขาเจอมิจฉาชีพ
จะไม่ใช่อาชีพ
เหมือนหลอก
อ๋อใช่
ที่มา
ขาย
มิจฉาชีพเยอะ
ขาย
หลอกขายผ่านไลน์อะไรอย่างเงี้ย
มากเลย ตรงเนี้ยพยายามแก้โดยการที่เราก็จะไปเปิดที่พารากอนวันที่ 24 นี้แล้ว
อ๋อ
เราเปิดช็อปเลยใช่ไหม
สต็อกเยอะไหมถามก่อน
เออจะต้อง
ก็เยอะอยู่ก็คือเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่าก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไปเปิดที่พารากอนเพื่อที่จะกันพวกมิจฉาชีพด้วยให้เดินมาซื้อหน้าร้านดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็อยากให้เข้าไปดูใน
อ๋อ ใช่ใช่
IG ของร้านนะคะเนี่ยอีวานมันจะมี LINE add ให้กดเข้าไป add ได้เลย
เออ
ซึ่งก็จะไม่ถูกหลอกเพราะมันมี LINE เดียวอะไรอย่างเงี้ยฝากไว้ด้วยทุกคนนะคะช่วยกันเตือนๆหน่อย
อ่า
ที่ผ่านมามันมีคนมาบอก
อันนี้คือหน้าร้านถาวรเลยใช่ไหมไม่ใช่ชั่วคราวเลย
ใช่ถาวรค่ะถาวร
ที่ผ่านมามันมีคนแบบว่ามาบอกเราไหมว่าเราเจอมิจฉาชีพเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเข้า
อืม
มีค่ะมีค่ะเพราะหนูก็รับ feedback จากทางร้านร้านจะมี LINE support ด้วยนะคะเผื่อใครแบบว่าโอเครับสินค้าไปแล้วไม่เกิดความเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะรับมาตลอดแล้วเรื่อง feedback มิจฉาชีพก็มีค่อนข้างเยอะ
เออเออ
ใช่ก็เลยนั่นแหละเปิดหน้าร้านเอา
เรามีมาตรการแบบยังไงหรือแบบอะไรยังไงไหม
ได้แต่บอกทางลูกค้าว่าแบบต้อง
เช็คดี
เช็คดีๆต้องเช็คดีๆจริงๆอะไรอย่าเพิ่งโอนหรืออะไรอย่างงี้ใช่
มีเวลาได้แบบไปเช็คหรือว่าจัดการแบบเอาจริงจังเลยไหมแบบแจ้งความให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบของเรา
มีเมื่อก่อนหน้านี้ไปแจ้งมาแล้วค่ะแล้วก็เขาก็ไปสร้างขึ้นมาใหม่
อืมอืม
ๆใช่
สร้าง ID ใหม่ใช่อะไรเงี้ยเราต้องแบบไป up เรื่อยๆไปแจ้งความเรื่อย
โอ้ยในฐานะคนทำปวดหัวไหมกับเรื่องแบบเนี้ย
เออเหนื่อย
ๆหนูรู้สึกเหนื่อยใจแทนคนซื้อที่บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยต้องไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วบางทีมิจฉาชีพคือเขาลงโฆษณาด้วยนะเขาลงใช่เขา
อืม อืม
boost post อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่หนูซื้อนะ
หรือบางทีไลน์ของเขาบางทีคนติดตามเยอะกว่าของเราอีกเออมันกลายเป็นว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือไปกันโดยไปอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือกลายเป็นว่าของจริงดูเหมือนของปลอม
เรา ใช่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 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามแบบว่าเออขอติ๊กฟ้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันมี
โอ้
official อะไรอย่างเงี้ยพยายามทำอยู่
แล้ว ในนี้เรามีความกังวลว่าในระยะยาวมันจะมีความเสียหายต่อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
กังวลค่ะกังวลหลายเรื่องมากเลยทั้งเรื่องที่รับคิวด้วยแล้วก็เรื่องมิจฉาชีพด้วยก็พยายามแก้ไปเป็นแต่เพราะไม่เคยทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำกันสองคน
เออ
คือมันมีทั้งคนที่แบบจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของหรือมีแบบคนที่แบบว่าทำเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยเจอมีไหม
โอ๊ยเลียนแบบหนูไม่ทราบหนูไม่มองว่าเป็นเลียนแบบเพราะรู้สึกว่าเค้กลอดช่องกับเค้กทุเรียนกันก็มีมานานมากแล้ว
ยังไม่รู้
เออ
แล้วก็มันก็มีบางร้านที่เขาก็ทำเหมือนกันซึ่งหนูยินดีมากๆเลยเพราะรู้สึกว่ามันสร้างอาชีพให้คนได้
ก็สูตรใครสูตรมัน
หมายถึงว่าแอบอ้างเป็นแบรนด์เราแต่ว่าไม่ได้เป็นของที่จากร้านเราจริงๆอะไร
แอบอ้างเป็นแบรนด์เรา โอ๊ยอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าที่มีโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของอะมีใช่ต้องระวังดีๆกันนะคะ
เพื่อนพี่ล่าสุดโดนไปแล้วหนึ่ง
เริ่มมีล่าสุดไปแล้ว
โดนใช่ไหมใช่ไหม
โดนค่ะ
เนี่ยมีเอเจนซี่บ้านไหนเหมือนกันหนูจะส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนโดนไปคุยกับไลน์แอดไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยต้องระวังกันนิดนึงเช็คเช็คด้วยนะคะมีอันเดียวค่ะ
เออ
รู้สึกไหมแบบว่ากระแสมันดีมากจนแบบเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพได้เข้ามาฉวยโอก
ใช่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 ก็อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนระวังเอาไว้เนาะ
มันมีจุดเด่นหรือแบบข้อควรระวังอะไรบ้างไหมที่แบบว่าเราแตกต่างคนอื่นหรือว่า
โอ้ต้องสังเกตว่านี่ของเน
ต้องสังเกตตรงไหนอ่ะ
ชื่ออะไรลายชื่ออะไรของแท้
เน่ของแท้นะ
@NiaNiwan
<laughs>
มันปลอมกันได้ง่ายอะพูดอย่าง
เออใช่มันปลอมไม่มี
เออเออ
ต้องเข้าไปดูใน IG เลยอะใน IG เนียนีวานแล้วก็กดเข้าไปลิงก์นั้นลิงก์เดียวเลย
ไม่ ลงรูป
ไม่เราอ๋อเราไม่ขายผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรใด ๆเลยค่ะ
อะไรทั้งสิ้นอ่าโอเคเจอได้เลย
ใช่เราไม่ขายแบบโอเค ซื้อจาก Facebook หรือว่าซื้อจาก TikTok คือไม่มีค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ต้องซื้อจากทาง Line Shopping
ลาย เที่ยว
อ่า
เท่านั้น Line Shopping เท่านั้นค่ะ
เออนั่นแหละ
โอเคใช่
ไม่ หรือต้องลงรูปผมถ่าย2 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ระวังไว้
โอเค
อ่ามีคนกระซิบถามมาข้างหลังว่าความรักช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ความ
ก็เรื่อยๆค่ะเหมือนเดิมเรา
เออ
normal อยู่แล้ว เราแบบก็เรื่อยๆใช่
เป็นไงบ้างกับสถานการณ์ตอนนี้หลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องของความรักของเนเน่อยู่เป็นระยะระยะอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเล่าอ่ะหมายถึงเรามีความเป็นเพื่อนกันมากๆอ่ะชีวิตมันก็เลยดำเนินไปใครมีงานก็ไปงานเรามีงานก็มางานอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แฟนๆก็รออยากเห็นโมเมนต์
ยังมีโอกาสเจอกันบ้างไหมฮะเนเน่ช่วงหลังเพราะต่างคนต่างงานเยอะแล้วมีโอกาสเจอกันบ้างไหม
ก็เจอบ้างค่ะอะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าถ้ามีเวลาบ้างนิดหน่อยก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ญี่ปุ่นพายุกำลังจะเข้าเป็นห่วงไหมคะ
ก็มีเตือนไปแล้วใช่เพราะเราก็เห็นข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นที่นั่นเหมือนฝนตกเฉย
อาจารย์ว่าก็เช็คกันอยู่เรื่อย
ๆก็อัปเดตปกติคุยกับแม่ก็คุยอย่างงี้
ๆอ่า ก็แซวเฉย
ใช่
กระแสเนเน่
ใช่แซวเฉย
แต่ดูช่วงนี้เนเน่ซัดเททุกอย่างเลยนะ
ๆคะ
ทั้งเรื่องงานเรื่องผลงานเรื่องความรักเรื่องอะไรเป็นช่วงที่แบบจังหวะดีๆของเนเน่มากเลยนะ
ๆจังหวะชีวิตดี
จังหวะชีวิต
ก็ใช่ไหมใช่ไหมหนูเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อปีที่แล้วว่า27จะเป็นปีทองของหนู
อ๋อ
โอ้ใช่
แล้วมันทองจริงๆใช่ไหม
ตอนนี้คือมีทองจริง
ใช่ตอนนั้นหนูก็พูดไปเลยนะว่าเออเนี่ยเป็นปีทองของหนู
ๆเออ เราไปมูเพิ่มมาหรือเปล่า
นะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็เน่มูที่ไหนมา
เออ
เน่มูที่ไหนมา
อ่ะ ช่วยแชร์ช่วยแชร์หน่อย
เอาบอกเขาไปเลยบอกเขาไปเลย
หนูไม่ได้มูไม่ได้มู
บอกคุณแล้วค่ะ
ไม่ได้มู
จริงๆไม่ได้ไปไหว้ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อืม
ก็คือทำไปเรื่อยๆเขาบอกโอเค27จะปังงั้นก็ขยันทำงานในวัย27นี่แหละอะไรอย่างงี้
อ๋
แต่เน่
เออ
อ
เหมือนบอกว่าเน่แบบทำมาหลายอย่างมากเหมือนแบบไปทำแบบตามความเชื่อค่ะ
มา
ฮะ
คราวที่แล้วอ่ะเน่บอกว่าเหมือนแบบเน่เชื่อเหมือนใครทักใครอะไร
อ๋อไม่เน่คือเน่ไม่ได้ไปไหว้หรือไปบนไปเส้นคือเน่แค่เปลี่ยนเบอร์
เออ อ่า
นี่
โอ้ย
เบอร์ซะแล้ว
เปลี่ยนเบอร์
อ่า
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
นี่ไง
เอ้ยนี่เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน
มันพลิกยังไงบ้าง
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นความเชื่อไหมใช้วิจารณญาณในการชมนะคะแต่ว่า
อ่า
ก็คือเป็นเลขมงคล
ขึ้นซับได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือแบบเขาบอก ให้เปลี่ยนหนูก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนก็รู้สึกว่าเออก็ดีจริงๆดีขึ้นจริงๆแต่ว่าแต่ละคนก็จะโอ้ค่ะแต่ละคนก็จะมีเลขของตัวเองนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบใช้เลขอะไรได้
อ่า อ๋อ
เลขของหนูคืออะไรปกติอันที่แบบ
หนูของหนูมันคุยกันได้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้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 เขาชอบเขาชอบ
ต้องเลขมังกรแบบ
อ๋อของหนู
เขาชอบ
มันจะเป็นเลขมังกรโอ้
ต้องใช้เลขมังกร
มังกรคืออะไรมังกรคืออะไร
ของหนูต้อง 789
โอ้ใหญ่
นี่
โอ้แต่ดวงบางคนเขาก็จะแบบต้อง
จริง
อ่า
5อะไรอย่างเงี้ยของหนูดวงต้อง789
เออเออ โอ้เลิศ
นี่เดี๋ยว แฟนคลับไปใส่เลขหน้าแล้วโทรหาแล้วนะ
ใช่คือตอนนี้หนูตั้งชื่ออะไรก็แบบ
<laughs>
อ๋อ
789 78เนเน่
ลายเอาเนเน่ 789 เนเน่
อ่า เน่
ID
789
789 เน่เน่
ในอะไรก็แบบ 789อะไร
เออ
789
แต่บอกว่าไม่มู
เออเลิศ
มันก็ไม่มูนี่มูเหรอ
ไม่ได้มู
มูค่ะอันนี้เรียกว่ามูค่ะ
จริงเหรอ อันนี้ก็มูเหรอ
มูค่ะลูก
เขาเรียกงู
อ้าวมูหนูก็ต้องแบบไปไหว้
แต่หนูไม่ได้ไหว้แต่หนูไม่ได้ไหว้ใช่ไหมหนูไม่ได้
อะไร ใช่ใช่ไม่ได้ไหว้
นี่ไงบังเอิญ789เป็นลายละไอเพลงใหม่ไง
ไหว้
บังเอิญจะไปเก้า
บังเอิญ 789
บังเอิญจะไป
เพลงใหม่
มันต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหม
<laughs>
ดีนะมันไม่มีเวลาแบบ7:89 นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอเค
โอเคโอเคค่ะคุณเนเน่ขอบคุณค่
ขอบคุณแน่ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
<laughs>